ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมมี รถสวยมานำเสนออีกแล้วครับเข้าสวนเข้าไร่หรือขับทางไกลครับ มิตซูบิชิ ไซโคนครับตอนเดียวครับ ดูครับ สวยอยู่นะครับสีแดงครับ เดี๋ยวมีราคาให้ครับ ล้อแม็กข้างหน้าครับดูครับ ไปดูช้าๆนะครับ ดูครับ กระทะแม็กบรรทุกข้างหลังครับ เสริมแหนบ แม่คานหนึ่งตัวครับ สองตันห้าสองตันเนาะครับได้ครับกระทะบรรทุกครับยาง เอ็กซ์ ซี ดี ครับ มิชลินครับดูครับ ไซโคนครับ รถบิ้วใหม่ทั้งคันครับประมาณนี้ครับ สวยอยู่นะครับ ดูแม็กไลเนอร์ด้วยครับ โอ้สวยอยู่ครับ เห็น เขาเขียนไว้นี่รถบิ้วใหม่ทั้งคันครับโอ้สวยอยู่นะครับเนี่ยมิตซูบิชิไซโคนครับ อาจจะทำสีใหม่ครับโอ้แต่ก็น่าน่าใช้นะครับ สำหรับใครที่รับราคาได้นะครับประมาณนี้ครับคัดทรงคัดซีนี่สวยครับ มีโช้คครับดูครับโอ้ สวยอยู่นะครับนี่ก็จะมีเล็กๆน้อยๆครับ แต่สภาพนี่พร้อมใช้งานนะครับทำสีใหม่ครับสวยอยู่ครับสีแดงครับ ดูครับล้อแม็กข้างหน้าครับ ส่งได้จริงๆครับทรงสวยครับ คอกบรรทุกข้างหลังครับสแตนเลสครับ ราคาก็จะแรงๆหน่อยเนาะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบมิตซูบิชิไซโคนครับ รุ่น ตำนานครับรุ่นนี้ทนจริงครับมิตซูบิชิ ไซโคนครับ แอล สองร้อยครับถ้าใครใช้เคยใช้นี่จะรู้ครับว่าทนขนาดไหนครับ ดูครับ สวยครับ เอาไปดูเบอร์โทรครับ ประมาณนี้ครับ โอ้โหส่งได้จริงครับ แม็กบรรทุกข้างหลังครับ แม็กข้างหน้าครับ ยางแม็กซีดครับพร้อมใช้ครับ เราเปิดดูข้างในนะครับ นี่ครับประมาณนี้แหละครับให้ดูเบอร์โทรครับ เห็นไหมครับ ร้อยพันหมื่นแปดหมื่นแปดครับบิ้วใหม่ทั้งคันครับ จบจบครับ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สามเก้าเก้าสี่แปดสี่ครับ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สามเก้า เก้าสี่แปดสี่ครับประมาณนี้นะครับติดต่อสอบถามเจ้าของรถโดยตรงได้เลยครับผมเพราะว่ารถจอดอยู่ ตรงหน้า เยื้องๆกับ โรงไฟฟ้าครับโซครับลงมานี่ครับอันนี้ขึ้นอุ้มผางครับ นี่ไปป้อมตำรวจครับประมาณนี้นะครับ ติดถนนเลยครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูได้ครับเพราะว่ารถจอดอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ ไม่สตาร์ทเครื่องให้ชมนะครับเพราะว่า รถพี่เขาจอดขายข้างทางครับ ทางซ้ายเปิดไม่ได้ครับน่าจะล็อกครับ ดูครับแมกกานงไนเนอร์ ซื้อไปนี่ ถ้าไม่อยากเป็นหนี้เยอะนี่คุ้มครับ แปดหมื่นแปดครับประมาณนี้ครับเราไปดูข้างขวาใหม่ครับ กุญแจไม่ได้อยู่ครับไม่ได้สตาร์ทให้ชมครับเดี๋ยวเปิดดูเครื่องหน่อย โอ้โห ไม่รู้จักใจครับน่าจะเปิดยากครับ สองแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ครับวิ่งประมาณนี้แหละครับ แอร์ครบครับเครื่องเสียงมีครับนาฬิกาครับ ตั้งใหม่ครับจะไม่ตรงครับ นิ้วใหม่ทั้งคันครับจบๆครับผมว่าสวยอยู่นะครับนี่ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวปิดประตูนะครับโอ้ แผงประตูประตูยังอยู่ครบครับแปดหมื่นแปดครับบิ้วใหม่ครับโอ้โหโอ้โหได้อยู่ครับ โอ้โห ชึบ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 เลยครับ ล้อแม็กครับ โอ้โหสุดจัดครับใส่ล้อแม็กสวยมากครับ แอร์นี่ครบแล้วครับเพราะว่าผมดู เครื่องทำความเย็นนะครับ น่าจะแอร์เย็นเพลงเพราะครับประมาณนี้แหละครับ ใครชอบก็ติดต่อสอบถามเจ้าของรถโดยตรงที่ผมขึ้นเบอร์โทรให้เลยครับ มานี่นะครับสวยมากครับ มิตซูบิชิไซโคนครับ แอล สองร้อย เหรอเนาะประมาณนี้ครับถ้าใครใช้จะรู้ดีครับ เข้าสวนเข้าไร่ครับ หรือบรรทุกของขายตามตลาดนงตลาดนัด หรือบรรทุกพืชผลทางการเกษตรมาขายครับ แจ๋วแล้วครับรุ่นนี้ครับใช้ดีใช้ทนครับ รีวิวรอบๆอีก อีกรอบนึงครับ ให้ดูละเอียดละเอียดครับ นี่ครับ ไซโคน สองจุดห้า ดี ครับมิตซูบิชิครับ โอ้สวยๆแจ่มๆครับส่งได้ครับแม็กเลเนอร์พร้อมครับ ดูครับสวยมากครับประตูเปิดปิดปกตินะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับคันนี้ครับ แม็กบรรทุกข้างหลังครับล้อแม็กข้างหน้าครับ โอ้โหโดนใจวัยรุ่นเลยครับสำหรับที่ใครที่ชื่นชอบ รถยุค เก้าสิบ ครับ ใครที่สะสมนี่น่าจะซื้อไปไว้นะครับ สวยๆแจ่มๆครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับ รับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ